สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปลาทูชูสองนิ้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปากกระเบนน้ำจืดพังผืดปลาไหลค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าข่าวน้อยค่ะวันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเหตุเกิด
เครื่องบินตกหลุมอากาศที่บุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซีย เนื่องจากมอเตอร์ลัดวงจร
มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย บาดเจ็บ สิบห้า ราย และผู้รอดชีวิตมีเพียงหนึ่งราย
จะเป็นยังไง
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บุโรพุทโธที่เป็นมรดกโลกของอินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้มีเหตุการณ์เครื่องบินตกอยู่ข้างหน้าค่ะเราไปดูเถอะค่ะ มีผู้เสียชีวิตจำนวน สามสิบสอง ราย และมีผู้บาดเจ็บอีก สิบห้า ราย ตอนนี้ ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวค่ะ เราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านของผู้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะคะ พบกับคุณสุขิตและคุณอดัมสมิธค่ะ
พุทโธวัดนี้สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ เก้า ในสมัยราชวงศ์ไชเลน โดยสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมชาวชวาที่ผสมกับประเพณีพื้นบ้านในการสักการะบรรพบุรุษของอินโดนีเซีย และแนวคิดนิพพานของศาสนาพุทธ มีอิทธิพลคุปตะ ซึ่งสะท้อนถึงอินเดีย
มีหลักฐานชี้ว่าบุโรบูดูร์ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ เจ็ด และถูกทอดทิ้งไปหลังจากอาณาจักรฮินดูในชวาเสื่อมถอยลง และชาวชวาหันไปรับอิสลามหลังศตวรรษที่ สิบสี่ การมีตัวตนของสถานที่เริ่มรู้จักทั่วโลกใน ค ศ. หนึ่งแปดหนึ่งสี่ โดยเซอร์ทอมัส สเตฟอร์ด เรดเฟิร์น ตอนยังเป็นผู้ปกครองชวาของอังกฤษ บุโรบูดูร์ได้รับการบูรณะหลายครั้ง โดยครั้งใหญ่ที่สุดเริ่มขึ้นใน ค ศ. หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง
เราอยู่กับผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะตัดวิวตัดรู้สึกไงบ้างคะกับการที่เป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวของสายการบินเฟย์แอร์ไลน์ตายยกลำคะ
รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยไม่น่าเชื่อว่าจะรอดได้ไงเลยค่ะ
แล้วตอนที่ตกคุณรู้สึกตัวบ้างไหมคะ
ตอนที่ตกก็คว้าร่มชูชีพมาเลยแต่ไม่รู้ว่าคว้าร่มไปถูกหรือเปล่านะคะ แต่ก็มาตกที่หลังบ้านใครก็ไม่รู้ค่ะแต่
และฉันไม่ใช่ลูกป๊าเหรอ ฉันมาเรียกร้องในฐานะที่ฉันเป็นลูกป๊า
แบบเขาใจดีมากเลยค่ะที่เขามาช่วยแบบช่วยเราอ่ะเจ็บตูดอยู่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับข่าววันนี้
ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นลง
สองสามสองสามเออ
ต้องเริ่มใหม่ค่ะแม่ ตั้งแต่แนะนำตัวเลยเหรอ
กดไปแล้ว เอากด
พบกับดิฉันปลาทูชูสองนิ้ว
ดิฉันปลากระเบนน้ำจืดเผาขืดปลาไหล
สวัสดีค่ะ
ติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึดอึดอัดอัดอยู่อย่างนั้นพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า